อะไรเนี่ย มึงตาบอดเลยไงวะ
ขอขอโทษค่ะ
เดี๋ยว จะรีบไปไหนล่ะ
ขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า
เสียดายว่ะสวยขนาดเนี้ยไม่น่าตาบอดเลย
เออว่ะน่ารักดีเนาะ
นั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
จะกินอะไรดีคะ
เอ่อ สปาเกตตี้ค่ะ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
ค่ะ
บอดจริงนี่หว่า เสียดายสวยก็สวย
ได้แล้วนะ ถือดีๆระวังร้อน
เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
เอ่อ พี่ช่วยหยิบเองได้ไหมคะ พอดีหนูมองไม่เห็นนะคะ
พี่เอาไปแล้วนะห้าสิบยังไงก็เดินทางกลับดีๆล่ะ คุณเดี๋ยวก่อน กินข้าวแล้วยังไม่ได้จ่ายเงินเลย จะรีบไปไหน
แล้วผมต้องจ่ายค่าอะไรล่ะครับ เมื่อกี้คุณทำอะไรอ่ะก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจนะ ผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาจ่ายผมหมดแล้ว
ถึงแม้ว่าโลกใบนี้ จะดูโหดร้ายกับเรามาโดยตลอด แต่ก็ล้วนเป็นประสบการณ์และบทเรียนที่ดี ที่จะทำให้เราเติบโตได้ในวันข้างหน้า
เฮ้ยบอด เมื่อกี้ที่แกชนฉันอ่ะ เส้นสปาเกตตี้อ่ะมันเลอะเสื้อฉันหมดแล้วเนี่ย ชดใช้ไง
หนูขอโทษนะคะ พอดีหนูมองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวหนูเช็ดให้นะคะ
ไม่ต้อง คิดว่าเช็ดแล้วมันจะสะอาดเหมือนเดิมเหรอ ชดใช้มาเดี๋ยวนี้เลย
พี่หยิบเอาเองนะคะ หนูมองไม่เห็น
เสื้อผมราคาสี่ร้อยบาท ผมหยิบแบงค์ห้าร้อยคุณมา ส่วนเนี่ยเงินทอนคุณหนึ่งร้อยบาท
พี่เอาไปแล้วนะห้าสิบยังไงก็เดินทางกลับดีๆล่ะ
แต่ฉันไม่มีแบงค์ห้าร้อยนะคะ
ตาแกมองเห็นเลยไงบอกว่ามีก็มีดิ โลกใบนี้ถึงมีแต่เรื่องร้ายๆแต่ในความโหดร้ายนั้นลึกๆแล้วก็ยังมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่เสมอ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ